ไงอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ ก็มาเรียนครับพี่อ้อย ตอนนี้ก็กำลังหนาวเลยครับ
จ้ะ เนาะพี่เห็นเรียนด้วยไปเดินแบบกับครูลูกกอล์ฟด้วยนะ
<laughs> มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
นะ แต่ขนาดว่าไปเรียนด้วยก็ยังเอาเพลงใหม่มาแนะนำตัวกันนะคะเป็นยังไงมายังไงถึงกลายมาเป็นตัวโดนได้
ครับพี่อ้อย ก็จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตอนนั้น เริ่มจาก ความรู้สึกที่อยากกลับมาทำงานกับพี่อะตอมอะพี่อะตอมชนะกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยนัดเจอกัน
ค่ะ
แล้วก็ลองนัดคุยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็นั่ง explore ไอเดียกันว่าเออเราอยากจะทำเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพอดีผมก็เลยเหมือนกับว่าแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟังว่าหมายถึงว่ามันมีความรู้สึกอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่ามันออกมาอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่า
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าพี่อะตอมเขาก็ไปจับไอ้ตัวประเด็นของการแบบเหมือนว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นดูสิ่งที่เล่ามาอาจจะดูเป็นความน้อยใจมันอาจจะดูเป็นความ รู้สึก เสียใจ ในแบบที่เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงเป็นคนที่โดนอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เลยแชร์ คำว่าตัวโดนขึ้นมาก็เลยได้มาเป็นคอนเทนต์นี้ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะตอมชนะการเคยทำงานกับเราตั้งแต่ตอนที่เป็นเพลงแปลรักฉันด้วยใจเธอปะคะตอนนั้นเป็นเพลงประกอบซีรีส์
ใช่ครับตอนนั้นเพลงแปลไม่ออกเป็นเพลงประกอบแปลฉันใจเธอครับใช่
อ๋อทำไมถึงได้คิดถึงคำว่าตัวโดนล่ะ BBillkin บอกว่าเป็นคนแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เองแปลว่าชีวิตที่ผ่านมาโดนบ่อยเหรอคะ
ครับ ก็มีบ้างมีบ้างครับพี่อ้อยผมว่าทุกคนอะไรเงี้ยเราก็จะมีประสบการณ์ที่เรารู้สึกแบบเวลาที่เรารักใครหรือเราหวังดีกับใครเวลาที่เราอยากจะ
ค่ะ
ให้สิ่งดีๆกับเขาอะไรเงี้ยบางครั้งเราก็มันก็จะมีมุมน้อยใจบ้างว่าเออ เอ๊ะทำไม เราอยากจะทำสิ่งดีๆให้เขาเราอยากจะดูแลเขาแต่ทำไมมันเหมือนกับว่าเราทำอะไรไปมันก็ผิดเราทำอะไรไปมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกใจไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็น
อืม
รู้สึกว่าเออถ้าจะผิดก็คงผิดที่เราเองแหละที่เราไปรักเขาอะไรเงี้ย
อืม
ผิดเองที่เราแบบหวังดีอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะใคร จะคิดว่าบิวกิ้นของพวกเราทุกคนจะมีมุมแห่งความน่าน้อยใจขนาดนี้ด้วยเนาะ
<laughs> มีบ้างมีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างมีบ้างแล้วเวลาที่เราได้เห็นเนื้อเพลงเพลงนี้ตั้งแต่แรกเป็นไงคะถูกใจโดนเลยปะ
โดนโดนเลยครับผมว่า จุดเด่นของการทำงานกับพี่อะตอมคือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เล่าเรื่องแบบมี character แล้วก็เมโลดี้กับคำเขามันจะมีความ แบบชัดถ้อยชัดคำอะครับมันจะมีความแบบ คำพูดทุกคำ การร้อยเรียงตัวเมโลดี้และคำของเขาพอมันไปด้วยกันอ่ะพอมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า คำทุกคำเนี้ยมันพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าแบบ เออผมชอบค่อนข้างชอบมาก demo ตอนที่ฟังครั้งแรกครับ
อ๋อค่ะและในส่วนของการร้องอะคะ บิวกิ้นเองมีเพลงออกมาเยอะมากหลายๆเพลงที่ Green Wave เองก็เล่นเพลงของกิ้นเต็มไปหมดเลยเพลงนี้เมื่อเทียบความยากง่ายกับเพลงอื่นๆมันเป็นเพลงที่ง่ายกว่าเพลงอื่นหรือรู้สึกว่ามันยากยากจังเลย
ครับ เพลงนี้ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่า ผมว่าเพลงตัวโดนมันมีการเรียกว่า เดินของเมโลดี้ที่ค่อนข้างแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วเพลงนี้ ด้วย range ของมันเนี่ยจริงๆแล้วผม drop key ลงมาอีกนิดนึงก็ยังร้องได้อาจจะสบายกว่าอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า
อ๋อ
พอลองทำแล้วเรารู้สึกว่ามันความรู้สึกของเพลงมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันไม่ได้ความรู้สึกที่ตั้งใจไว้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าโอเคงั้นเราก็ สู้ไปกับ
ไปให้ สุด
direction นี้
Green Wave แล้วนะคะแต่มีความรู้สึกและมีความตั้งใจว่าไม่เอาเดี๋ยวให้กิ้นเป็นคนแนะนำเพลงนี้ด้วยตัวเองเพราะจริงๆแล้วกิ้นเองก็เป็นคนที่ฟัง
ครับ
Green Wave อยู่บ่อยๆจะรู้ว่า
ครับ
คนฟัง Green Wave เราจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงทั้งเมโลดี้ด้วยทั้งคนร้องด้วยและจะต้องเอาตัวเองกับเนื้อเพลงมันจะต้องแบบโอ้โหนี่มันชีวิตฉันนี่มันชีวิตฉันถ้า
ครับ ครับ
กิ้นจะแนะนำคนฟัง Green Wave ให้ฟังเพลงนี้ให้เป็นคนพูดเข้าเองเลยทำไมเราถึงต้องฟังตัวโดนคะ
ครับก็เพลงตัวโดนนะครับก็เป็นเพลงที่ ตั้งใจเล่าของความรู้สึก ตั้งใจเล่าความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่อาจจะ มีความรู้สึก ที่น้อยใจหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจกับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์รูปแบบไหนนะครับหมายถึงว่าบางทีผมรู้สึกว่าสำหรับเพลงตัวโดนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพลงที่เอาไว้ใช้สำหรับคู่รักตลอดนะครับผมรู้สึกว่าบางทีเวลากับพ่อแม่กับเพื่อนหรือกับคนที่เรารักในทุกๆทุกๆทุกๆรูปแบบของความสัมพันธ์ผมว่ามันก็จะมีความน้อยใจมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเวลาที่เรารู้สึกว่าเรา หวังดีกับใครหรือว่ารู้สึกว่า อยากจะมอบสิ่งดีๆให้เขาแต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะ มองข้ามความรู้สึกดีๆหรือสิ่งดีๆที่เราเห็นไปใครที่มีความรู้สึกแบบนี้ก็ลองฟังเพลงนี้กันดูนะครับตัวโดนครับ
นี่เห็นป่ะก็เป็นดีเจได้นะเนี่ยพี่ว่าจริงๆอ่ะในเรื่องการทำงานก็มีตำแหน่งที่เป็นตัวโดนเหมือนกันเนาะ
<laughs> มี
เช่นแบบ
ครับมีครับพี่อ้อย
ทำงานทำงานแต่โดนเสมอ เพลงนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนที่เป็นเรื่องของความรักอย่างเดียวอ่ะใครก็ตามที่ดูไลฟ์กันอยู่ตอนนี้นะคะกดหัวใจรัวๆให้กับเพลงนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวโดนและเดี๋ยวหน้าที่ในการเปิดเพลงจะเป็นของพวกเรา
ใช่ครับใช่
Green Wave ถามกิ้นก่อนแล้วกันอย่างช่วงเดือนแห่งความรักเดือนแห่งวาเลนไทน์แบบนี้เนี่ยที่อังกฤษเองเขาแบบเขาฮูฮากับวันนี้ขนาดไหนอะคะน้อง
จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ ใกล้ขนาดนั้นนะช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเท่าที่คุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแจกดอกไม้มีอะไรกันอะไรเงี้ยครับทั่วๆไปช่วงวาเลนไทน์ติดสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่
พี่ว่าไม่แน่นะเพลงวาเลนไทน์เพลงประจำปีนี้ของบางคนอาจจะเป็นตัวโดนก็ได้นะ และแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพลงอย่างเดียว มิวสิกวิดีโอที่มันดูเท่มากๆเห็นบอกว่าชวนพี่ยงมาทำด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ จริงๆเคยคุยกับพี่ยงไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาเรียนนะครับบอกว่าพี่ยงถ้าผมแบบ มาเรียนเนี่ยพี่ต้องมาเยี่ยมผมบ้างนะ <laughs> พี่ต้องมาเยี่ยมผมนะ พี่ยงเขาก็บอกเขาอยากมาเพราะว่าเขาบอกว่า เขาไปเที่ยว มาแบบรอบโลกแล้วแต่เขาบอกเขายังไม่เคยมาอังกฤษเลยอ่ะ
อืม
เขาเลยรู้สึกว่าถ้างั้นถ้าผมมาเขาก็เลยมาเขาจะมาหาอะไรเงี้ยจะมาเยี่ยมผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยได้โอกาสยับขอให้เขาทำ
ค่ะ
MV ให้ด้วยตัวหนึ่ง
อืม
ครับ
อันนี้คือตอนแรกคือชวนมาเยี่ยมหลังๆนี่คือเอางานใส่มือไปด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับขอร้องขอร้องใช่เขาขอร้องครับ
อ่าฮะแล้วเขาตีความเพื่อที่ดู MV ละ
ครับ
และจริงๆคำว่าตัวโดนเนี่ยพอดูใน MV ปั๊บจะยิ่งทำให้คำว่าตัวโดนมันชัดเจนมากขึ้นคือ ถ้าใครที่ดู MV จะรู้ว่าบิวกิ้นสะบักสะบอมมากนะคะใน MV นี้
ครับ จริงๆแล้วตอนที่ส่งเพลงให้พี่ยงฟังอะไรเงี้ยพี่ยงเขาก็ชอบมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขา ก็พยายามกลับไปคิดนะว่าหมายถึงว่า เขาจะตีความไอ้ MV ของเพลงตัวโดนเนี้ยออกมายังไงอะไรเงี้ยเหมือนพอตอนที่เขากลับมาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่า ด้วยการที่ผมอยู่อังกฤษตอนนี้ด้วยคอนเซปต์ของเพลงด้วยอะไรเงี้ยเขาไปนึกถึง วิธีการเล่าการเป็นตัวโดนในรูปแบบหนึ่งคือในการรูปแบบแบบเป็นสายลับอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกว่า ปกติเวลาเราดูหนังสายลับอ่ะ ส่วนใหญ่สายลับก็จะ มีตัวนางเอกที่ตัวพระเอกก็จะคอยเหมือนกับว่าคอย protect คอยปกป้องคอยแบบ
อืม
รับกระสุนแทนเจ็บตัวแทนอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าปกติหนังสายลับพระเอกก็จะแบบ
ค่ะค่ะ
สะบักสะบอมเละเทะอย่างนี้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าหมายถึงว่าสิ่งที่มันทำให้ตัวพระเอก เจ็บที่สุดอยู่เสมอมันมักจะเป็นการ เจ็บทางความรู้สึกอะการโดนหักหลังจาก ผู้หญิงที่เขารักที่สุดเขาบอกเจ็บตัวให้ตายปางตายก็ไม่รู้สึก เสียใจเท่ากับเจ็บใจที่โดนหักหลังอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าอยากจะเล่า
อืม
คอนเซปต์ตัวโดนในคอนเซปต์นี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นใน MV เพลงนี้เนี่ยก็เลยไปถ่ายทำที่อังกฤษโดยส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับใช่เพราะว่ามันได้ setting ของอะไรบางอย่างที่เราอาจจะคุ้นเคยเวลาเราดูหนังหรืออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ ต้องมาถ่ายที่นี่ด้วยเขาก็เลยเหมือนกับว่าคิดเป็น setting ของ MV เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะเอาพูดถึงนางเอก MV ซะหน่อย
ครับ
ค่ะ นางเอก MV ก็เป็นคนหนึ่งถูหน้าของน้องเขาคมมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมาะกับหนังสายลับมากเลยการทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ ก็ มินนี่เก่ง มากผม จริงๆไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ผ่านหน้าผ่านตากันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นจังหวะที่พอดีมินนี่เขามาเรียนที่อังกฤษเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
มาเรียนที่อังกฤษก็เลยเหมือนว่า ตอนแรกมันก็มี way หลายๆ way ในการที่เราจะหาแบบนักแสดงที่นี่ไหม อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะ ให้นักแสดงบินมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอ เรารู้ว่ามินนี่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า ดีเลยเพราะว่าพอเป็น MV พี่ยงอะไรเงี้ยผมว่ามันต้องการ การเล่าเรื่องที่ต้องใช้ skill ในการแสดงที่หรือการแบบสื่อสารทั้ง กับผมกับนักแสดงแล้วก็กับพี่ยงหรือว่ากับทีมงานในระดับหนึ่งแล้วพอมันเป็นกองที่ กองสเกลเล็กอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องการความแม่นอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่ามินนี่ก็เป็นคนที่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็ยังได้เคมีของตัวเขา character ของเขาที่มันเข้ากับเรื่องที่ตั้งใจจะเล่าด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ แล้วตอนที่เราเล่นเป็นสายลับเราต้องเล่นฉากบู๊ฉากบู๊ โดนเจ็บจริงบ้างไหมคะเนี่ย
ก็ ไม่ถึงขั้นเจ็บจริงแต่ว่าผมว่ามันแบบมันแบบกลิ้งไปกลิ้งมากระโดดจับนั่นจับนี่แบบต่อยเตยลงไปกองกับพื้นอะไรอย่างนี้มากกว่าครับแต่หมายถึงว่าไอ้เรื่องการชกต่อยอะไรเงี้ยมันก็เป็นใช้เทคนิคทางการไหนทำอะนะแต่หมายถึงว่าหลักๆมันคือการแบบล้มลุกคลุกคลานล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาจับรัดฟัดเหวี่ยงอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ค่ะทุกครั้งที่เวลาที่ทำเพลงออกมาค่ะตัวกิ้นเองเป็นคนที่ตื่นเต้นไหมเวลาที่เราได้ยินเพลงของเราในการออกอากาศจะเป็นวิทยุหรือจะเป็นในสตรีมมิ่งไหนก็ตามทียังคงตื่นเต้นอยู่ไหมคะวันนี้
ทุกครั้ง เลยครับทุกครั้งเลยครับพี่อ้อยมันยังเป็นความรู้สึก
ค่ะ
เดิมเลยที่เวลาเราปล่อยเพลงหรือว่าเรามีงานอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีความตื่นเต้นแบบเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยครับเหมือนเดิมทุกๆครั้ง
ค่ะเพลงนี้จะตื่นเต้นเป็นพิเศษไหมคะคือบางทีนะเวลาพี่อ้อยคุยกับนักร้องหลายๆคนมันจะมีเพลงพิเศษบางเพลงที่มันรู้สึกว่า เราลุ้นมากกับเพลงนี้เพราะเพลงนี้เราชอบมากๆและเราอยากให้หลายๆคนชอบด้วยเพลงตัวโดนเป็นหนึ่งในเพลงที่เราชอบด้วยเลยไหมคะ
มีครับ เป็นเพลงที่ผมชอบมากแล้วก็ผมมันเป็นเพลงที่ relate กับตัวผมในหลายๆมุมนะพี่อ้อยผมว่าหมายถึงว่า พอเราได้รู้ถึง background การทำงานตั้งแต่ตอนที่เราทำเพลงหรือว่าตอนที่เรา อัดเสียง หรือว่า จริงๆแล้วเพลงนี้อัดเสียงสองรอบด้วยอะอัดเสียงสองรอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ทำไมอะคะ อาเสียงสองรอบหมายถึงว่า
จริงๆรอบแรกอัดที่นี่ครับอัดที่นี่ไปอัดที่
ค่ะ
Abbey Road ครับ
อ่า
แล้วก็พอดีมันเป็นวันเดียวกันกับตอนที่อัดเพลงยิ่งดุยิ่งชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
ตอนแรก เราก็รู้สึกว่าเอ้ย ไหว เราแบบ คิดว่าน่าจะไหวอัดสองเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาอัดจริงตัวโดนจริงๆแล้วพอ มันร้องจริงผมว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้าง อย่างที่บอกมีความยากในแง่มุมหนึ่งในการร้องอะไรเงี้ยมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วอัดออกมาได้แต่ว่าออกมาแล้วไม่ได้ดีซะจนเราพอใจหรือว่าทีมพอใจอะไรเงี้ยเลยเหมือนกับว่าโอเคงั้นเรากลับไปอัดซ่อมอีกทีที่ไทยดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะยิ่งถ้าอัดวันเดียวกับยิ่งดุยิ่งชอบพี่ว่าอารมณ์มันต่างกันทั้งสองเพลงเนาะ
แล้วก็ด้วยครับ ใช่ครับต่างมากต่างมากครับต่างมาก
เพราะฉะนั้นถ้าไปอัดซ่อมอีกรอบหนึ่งอาจจะทำให้
ก็เลยเหมือนกับว่า ใช่ครับ ใช่ครับที่ไทยครับใช่
ค่ะ มันอาจจะทำให้ตัวโดนมันยิ่งทำให้เราสามารถขยี้ความรู้สึกนี้ได้ชัดเจนขึ้น
ผมว่าก็ดีนะครับมันเหมือนกับว่าเราได้ไปซ้อม เราได้ไปซ้อมอยู่กับเพลงมากขึ้นเราได้ลอง ไปเดินทางกับเพลงตั้งแต่ต้นจนจบหลายรอบเหมือนได้ไปซ้อมอัดทีนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอกลับมาที่ไทยมันก็ ค่อนข้าง flow กว่ารอบแรกมากๆครับ
ค่ะนะคะ เมื่อกี้บิวกิ้นพูดบ่อยมากว่าตัวโดนเนี่ยมา relate กับบิวกิ้นด้วย วันนี้อยากรู้จังเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ฟังเพลงนี้อยู่เข้าไปดูเพลงนี้หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่ถ้าใครที่มีเหตุการณ์ตัวโดนกับตัวเองเห็นบอกว่าตอนนี้บิวกิ้นอยากอ่านจังเลยอยากให้หลายๆคนส่งเรื่องราวตัวโดนของตัวเองเข้ามานะคะต้องยังไงบ้างให้กินเล่าค่ะ
ครับ ครับ หมายถึงยังไงนะครับพี่อ้อย
หมายถึงว่า กินจะชวนหลายๆคนคุยถึงเรื่องการเป็นตัวโดนในชีวิตของตัวเอง
อ๋อได้ครับได้ครับก็อย่างที่พี่อ้อยบอกนะครับจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมจริงๆผมก็มีแชร์ไปบ้างแล้วว่าหมายถึงว่าประสบการณ์ตัวโดนของผม
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างในแง่มุมไหนบ้างในมุมที่ผมตีความอะนะแต่ผมว่าความพิเศษของเพลงเพลงหนึ่งอ่ะหลายๆครั้งอ่ะ เวลาคนหลายๆคนฟังเพลงหรือแม้กระทั่ง ผมเองเวลาผมฟังเพลงของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเวลาเราไปคุยกับเจ้าของเพลงหรือคุยกับคนอื่นที่ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีมุมที่โดนหรือว่าก็จะ มีการตีความจากประสบการณ์ของตัวเองหรือความรู้สึกของตัวเองที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยยังไงก็ถ้าเกิดว่าใคร รู้สึกกับเพลงนี้ยังไงมีประสบการณ์กับเพลงตัวโดนยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้กันฟังบ้างแล้วก็ติดแฮชแท็กเข้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเข้าไปอ่านนะครับ
เขาจะต้องโพสต์เอาไว้ตรงไหนบ้างคะใน TikTok หรอ
จริงๆแล้วได้ทุกช่องทางเลยครับใน Twitter ใน TikTok หรือว่าทางไหนก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมก็ ช่วงนี้พอช่วงปล่อยเพลงผมก็จะคอยตามดูอยู่หลายๆช่องทางอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ทีมก็จะคอยแบบส่งมาให้ดูเรื่อยๆครับ
ค่ะลองดูว่าตัวโดนอย่างเราไปโดนอะไรมาโดนซ้ำๆขนาดไหนหรือแม้แต่วันนี้ถอยออกมาจากการเป็นตัวโดนหรือยังเล่าได้นะคะเสร็จปั๊บต้องติดแฮชแท็กติดแฮชแท็กอะไรดีคะที่มันจะได้เอาไปกองรวมกัน
ครับ ติดแฮชแท็กตัวโดนเลยก็ได้ครับ
เป็นแฮชแท็กตัวโดนก็ได้นี่แต่ว่าอันนี้มีอันนึงก็บอกว่าให้ติดแฮชแท็กตัวโดน birthday but with me <laughs> ตอนแรกพี่แบบ
อ่าอันนั้นก็ได้ครับ
มันก็ยาวคือไงคะ birthday but with me เกิดแต่กับฉันเนี่ยเหรอคะ
เกิดแต่กับฉันนะแต่อันนี้แต่ birthday มันก็อาจจะเป็นวันเกิดแต่กับฉัน
<laughs>
<laughs> ก็เป็นกิมมิคเป็นกิมมิคนะ
คือไป แต่จริงแล้วแฮชแท็กตัวโดนก็ได้แล้วเลยเนาะ ใช่ไหม
ได้ครับหรือว่า birth แต่จริงๆแล้วที่ค่ายเขาก็จะ มีตัวแคมเปญเนี้ยครับที่อยากจะให้ทุกอย่างมากองมันก็จริงๆแล้วเป็นตัวโดน birth แบบนี้ก็ได้ครับจะได้
โอ เค
มารวมๆกัน
งั้นพี่ก็ย้ำให้อีกทีหนึ่งมาเล่าเรื่องราวของตัวเองในการเป็นตัวโดนนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กตัวโดน birthday but with me เสร็จปั๊บใครจะเป็นคนเลือกข้อความและถ้าเกิดว่าข้อความตัวโดนแล้วโดนใจอะไรจะเกิดขึ้นคะ
ก็ เดี๋ยวผมจะมา สวมร่างยืมร่างพี่อ้อยไป ตอบ ตัว <laughs> ตัวสิ่งที่เขาพิมพ์มาแล้วกันว่าใช่
อ๋อไม่ตอบปัญหา เพราะฉะนั้นบิวกิ้นยืนยันนะคะว่าในทุกข้อความนั้นกิ้นเป็นคนอ่านเองอยู่แล้วนะถ้าคุณเล่าเรื่องตัวโดนของชีวิตของตัวเองไปฟังเพลงก่อนบางคนพี่เชื่อว่าไม่ได้ฟังแค่รอบเดียว เพลงนี้มันยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราทุกคนน่าจะเคยเป็นตัวโดนสักครั้งอะ
ครับ
แล้วเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะตัวโดน
ครับ
birthday but with me นะคะอ่ะนิดนึงก่อนที่จะปล่อยบิวกิ้นไปปฏิบัติภารกิจของบิวกิ้นต่อนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
ครับ
แล้วกิ้นเองเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะอะพี่รู้สึกว่ากิ้นเองเป็นคนที่ชอบบอกว่ากิ้นฟัง
ครับ ครับ
Green Wave ทั้งที่พี่ก็งงว่าหรอเพลงบางเพลงอาจจะเป็นเพลงที่แบบเพลงเก่าเนาะแต่น้องก็รู้จัก
ครับ
ถ้าจะให้เลือกเพลงของวาเลนไทน์ปีนี้ เพลงรักของวาเลนไทน์ปีนี้ของบิวกิ้นคือเพลงอะไรอะคะ
เพลงรักของวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ
ลองเลือกซิ อยาก
ขอ
เลือกเพลงอะไรดี
ขอคิดกันนะครับ
ของตัวเองก็ได้ของใครก็ได้
ขอคิดกันนะ ของใครก็ได
ได้เลย้
เหรอเพลงวาเลนไทน์ปีนี้ใช่ไหมฮะ
จะ
อา
ยกให้เพลงไหนดี่ คิดได้หลายคนกำลังเดาอยู่
เพลงไทยนะครับหรือสากลหรืออะไรก็ได้ครับ
เอาเพลงไทยก็ได้เอาเพลงไทยก็ได้
เพลงไทยโอเคเพลงไทยเพลงไทย
ได้จ้ะเพลงไทยเพลงไทย เพราะทุกปีที่ผ่านไปมันจะมีแบบเพลงรักประจำวาเลนไทน์ปีนี้ คือเพลงนี้
อื
ไม่ได้มีใครมอบรางวัลนะคะหมายถึงเราเองนั่นแหละที่เราอยากให้กับเพลงนี้จังเลย
ม โอเค ได้ครับได้ครับผมขอมอบเพลง แสนล้านนาทีของพี่เบลสุพลพี่ชายสุดที่รักของผมแล้วกันฮะ
<laughs>
โอ้
หวานจังเลย นะคะอันนี้ให้กับทุกคนหรือให้ใครเป็นพิเศษเปล่า
หวานมาก ฮะ ให้ทุกคนเลยครับให้ทุกคนขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีกับแบบในทุกๆทุกๆแง่มุมของความสัมพันธ์เลยครับพี่เบลน่าจะดูอยู่ด้วยนะ
ค่ะบิวกิ้นปี
เนี่ยนี่
แต่พี่เบลใช่ไหม
ครับ
<laughs> นะคะบิวกิ้นมีกำหนดไหมคะว่าตอนนี้พอเราไปเรียนปั๊บน่ะสักประมาณวันไหนนะที่ประเทศไทยจะมีบิวกิ้นเป็นของตัวเอง
ก็จริงๆผมมี plan จะ กลับไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
ถ้ามันมีอะไรที่สำคัญอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าพยายามจะไม่บอกก่อนพยายามจะแบบไปบอกใกล้ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวน่าจะมีกลับไปเรื่อยๆอะครับแล้วก็ถ้ากลับเลยแบบ
อ๋อ
เรียนจบกระบวนการจริงๆมันคือช่วง กันยานะครับกันยาจะจบ
อืม
ครบ 1 ปีแต่ว่าพอจริงๆแล้วเทอมเนี้ยผมเรียนถึงประมาณเมษาอะไรเงี้ยพอจบเมษาปุ๊บมันก็จะเป็นเทอมสามมันจะเป็น
ค่ะ อ๋อ
dissertation มันก็จะค่อนข้างสบายตัวมากขึ้นแบบไปไปมามาได้อะไรเงี้ยครับอาจจะแบบไม่ต้องอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วแต่ก็อาจจะต้องมีกลับมาที่นี่บ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้ค่ะในฐานะที่มีเพลงรักให้เราเปิดกันอยู่เยอะแยะหลายๆเพลงนะคะอวยพรวาเลนไทน์ให้กับพวกเราหน่อยดีกว่า ค่ะ
ครับ ก็ Happy Valentine ทุกๆคนนะครับขอให้ วาเลนไทน์ปีนี้เป็นวาเลนไทน์ที่ดีนะครับใครที่มีคนรักก็ขอให้รักกันนานๆแล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องที่ดี มีความสุขกันมากๆแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆมอบให้กันนะครับใครที่ยังไม่ได้มีคนรักก็ขอให้เจอคนรักเร็วๆหรือว่าใช้เวลาที่ดีกับครอบครัวกับเพื่อนหรือกับคนรอบตัวคนที่เรารักนะครับผมว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันที่ดีนะส่งเสริมความรักสำหรับผมมันคือทุกๆรูปแบบเลยนะครับผม
ค่ะนะคะแล้วทุกคนที่ดูอยู่ก็สามารถจะเลือกเพลงรักของตัวเองได้จริงๆแล้วเพลงของกินเนี่ยแทบจะตอบโจทย์ทุกความรักเลยเนาะและไม่แน่นะคะปีนี้ถ้ารู้สึกว่าวาเลนไทน์ไม่ใช่เป็นวาเลนไทน์ที่ดีของเราตัวโดนอาจจะเป็นเพลงหนึ่งที่แหมช่างรู้ใจจังเลยว่าวาเลนไทน์ปีนี้ฉันเป็นตัวโดนจริงๆด้วยนะคะต้องบอกว่า
<laughs> ครับ
วันนี้ขอบคุณกินมากๆเลยนะคะพี่อ้อยไม่รบกวนเวลาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพลงนี้สามารถขอได้เรื่อยๆที่
ขอบคุณมาก ครับพี่อ้อย ครับ
Green Wave ด้วยดูแลสุขภาพนะน้องนะ
ครับ
เดินทางดีๆ Happy Valentine ด้วยนะคะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
เช่นกันครับพี่ อ้อยขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
นะพี่อ้อยย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะใครก็ตามที่มีเรื่องราวของตัวโดนส่ง วิธีการของคุณว่าคุณเป็นตัวโดนแบบไหนเจออะไรมาบ้างอย่าลืมติดแฮชแท็กอีกครั้งหนึ่งกับตัวโดน Birthday But with me นะคะแล้วเจอกันนะคะบิวกิ้นบ๊ายบายสวัสดีค่ะสัวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร บพี่อ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้จ้ะ